ก็ฝากติดตามนะคะ และกด subscribe นะคะ ช่อง Daily New Life นะคะ ขีด ที เอช ด้วยนะคะ กดกันเยอะๆนะ
มาอีกเรื่องครับนี่ก็เป็นเรื่องสยดสยองเหมือนกันนะ
โอ้โห
มีเหตุฆ่ากันตายที่สภ.หล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ครับ
ผู้ก่อเหตุผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นสามี
ครับ
ผู้เสียชีวิตเป็นภรรยาแต่ว่าเหตุมันรุนแรงถึงขั้นต้องฆ่าหั่นศพกันเลยนะ
โอ้โห
หน้าหมู
สยดสยองมากนะครับ
เออ เออนะฮะ
ก็เหตุเกิดนะครับภายในบ้านเลขที่สามนะครับหมู่สิบสี่บ้านทับเบิกตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
อืม
ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสภ.หล่มเก่าก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อวันนี้นะครับ
ครับ
ก็เบื้องต้นก็พบศพเลยนางสาวดาวใจแซ่เถาอายุยี่สิบสองปี
อืม
เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ามุ้งนะครับซึ่งกำลังตั้งครรภ์ด้วยเจ็ดเดือน
โอ้
ก็สภาพคือสยดสยองมาก
เออ
นอนคว่ำหน้านะครับทั่วร่างกายนี่ถูกของมีคมฟันหลายแห่งเวอะหวะเลย
โอ้โห
ข้อมือซ้ายและขวาถูกตัดขาด
ตัดมือเลยเหรอโอ้โหเนี่ย
นะครับครับ ใต้หัวเข่าสองข้างคือขาสองข้างใต้หัวเข่าเนี่ยก็ถูกตัดด้วยเช่นกัน
เออเออเออ
นะครับ
โอ้โห
แล้วก็มีท่อนข้างๆก็มีท่อนมือแล้วก็ท่อนขา
อืม
ถูกเหวี่ยงนะครับ
เออเนี่ย
ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ยังมีมีด
ก็คือเป็นชิ้นส่วนเต็มไปหมดไปหมดเลย
อ่า ยังมีมีดบางตอเนี่ยด้ามยาวและเหล็กแป๊บปักคาอยู่ที่หลัง
เออ
แล้วก็มีมีดพระสำหรับดายหญ้าเนี่ย อีกสองเล่มปักที่อวัยวะเพศและทวารหนัก
โอ้โห
สยดสยองสุดๆนะครับ
โอ้โห
ซึ่ง ต่อมาก็ตำรวจก็จับสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้คือคุณชิงชัยนายชิงชัยแซ่สงนะครับอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งเหมือนกันคือสามีคนตายนั่นเอง
เออ เออเออเออ
นะครับก็ประกอบอาชีพทั้งคู่ประกอบอาชีพปลูกกะหล่ำปีนั่นแหละก็ตอนแรกๆก็แต่งงานกันก็รักใคร่กันดี
อ๋อทับเบิกเนี่ย ครับ
ต่อมาระยะหลังสามีก็เริ่มปันใจ
นี่
ว่าสามีว่าภรรยาแอบมีกิ๊กไหมแอบมีอะไรหรือเปล่า
โอ้โห
และยิ่งตั้งครรภ์ด้วยแล้วประกอบกับสามี
ตั้งครรภ์เนี่ยนะ
ครับตั้งครรภ์
เจ็ดเดือนนะเขาจะไปมีกิ๊กยังไงวะเนี่ย
ครับ อาอาจจะระแวงก็ได้นะ
ฮะ
อาจจะระแวงนะครับ
แต่สภาพศพเนี่ยรู้เลยว่าแค้น
ครับ แค้นแค้นมาก
แค้นเรื่องชู้สาว
ครับ
ไอการเอาของมีคมไปปักอวัยวะเพศหรือถ้าผู้ชายถูกทำนี่ถูกตัดอวัยวะเพศพวกนี้
อ่า ครับ
โดยโดยหลักทฤษฎีแล้วเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับชู้สาว
เกี่ยวใช่ครับใช่เรื่องชู้สาวหึงหวงนั่นเอง
แต่ว่าเขาไปสอบเขาไปตรวจสอบนายชิงชัยเห็นว่าเสพยาใช่ไหม
อ่า
นี่ไง
มีประวัติเสพยาเสพติดแล้วน่าจะก่อนเกิดเหตุน่าจะเสพมาด้วย
มันคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ
พวกนี้มโนหรือเปล่า
เออมันหลอนไง
อืม
เสพยาบ้าเข้าไปมากแล้วก็หลอนว่าเมียจะไปมีชู้เมียก็ท้องกลมเจ็ดเดือนนี้จะคลอดอยู่แล้วนะมันจะ
ใช่
เจ็ดเดือนไม่น่านะ
ไปมีชู้ยังไงวะเนี่ย
เอออ่ะมันก็ไม่แน่นะ
เออ เออแล้วก็จับได้
อ่าเขาจับได้ครับ ก็ให้การวกไปวนมาแต่ว่าตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาตั้งแต่ตอนก่อนก็ดำเนินคดีกันไป
อืม อืม อืม